ข่าวด่วนครับทุกคน แม่เวอร์สเตอรูดเคลื่อนไหวแล้วครับสำหรับ FC แม่เวอร์สเตอรูดนะครับฟังทางนี้ครับ ล่าสุดนะครับ Facebook ส่วนตัวของแม่เวอร์เนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนไหวครับทุกคนโดยการแชร์นะครับเพจหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนั่นก็คือแชร์บรรยากาศนะครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ไปแสดงที่จังหวัดสุรินทร์ครับทุกคนนะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับหรือแม่เวอร์จะกลับมาแล้วนั่นเองซึ่งแฟนคลับหลายคนเนี่ยก็อยากให้แม่เวอร์กลับมาเร็วๆนั่นเองครับทุกคนเนาะหลังจากที่บอสโจสั่งพักงานใช่ไหมครับนะหลายคนก็ได้ทราบไปแล้วนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการพักงานเนาะที่แม่เวอร์เนี่ยนะครับหายไปในช่วงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ทางแม่เวอร์นะครับก็ได้มีการ Happy Birthday นะครับแม่อสมด้วยพี่ปุ๊กลุกนั่นเองครับทุกคนนะตอนนี้ก็คือยังแบบว่าโพสต์เกี่ยวกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่โพสต์กับเพื่อนร่วมงานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากให้แม่เวอร์กลับมาคอมเมนต์มาหน่อยนะครับคิดว่าบอสโจเนี่ยคงให้อภัยแล้วนะ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะครับแต่อุ้มคิดว่าเขาก็คงเป็นเรื่องภายในกันนะครับแล้วก็ในฤดูกาลหน้าเราอาจจะเห็นแม่เวอร์ก็ได้นะทุกคนนะซึ่งแม่เวอร์นะครับก็ได้โพสต์นะครับเป็นรูปภาพของตัวเองแล้วก็เปลี่ยนรูปภาพหน้าปกครับทุกคนหลังจากนั้นครับโอ้โหเหล่าบรรดา FC นะครับก็มาคอมเมนต์บอกว่าฤดูกาลหน้ากลับมาเด้อรอเบิ่งอยู่เด้อยายเวอร์นะครับคิดถึงยายเวอร์จ้านะครับโอ้คอมเมนต์เยอะมากคอมเมนต์คิดถึงเยอะมากๆเลยนะครับ นี่นะครับก็มีส่วนมากก็คือคอมเมนต์คิดถึงแล้วก็อยากให้ยายเวอร์เนี่ยกลับมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกลับมาทำงานสักทีนั่นเองครับทุกคนนะก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ยายเวอร์นะครับ ไม่ใช่ว่าลงเนาะหมายถึงว่าโดนพักงานนะครับก็ FC หลายคนก็คิดถึงก็เหมือนกับขาดสีสันอะไรไปบางอย่างนั่นเองครับทุกคนเนาะแล้วก็ล่าสุดนะครับแม่เวอร์ก็ได้มีการนี่แหละครับแชร์นะครับโพสต์ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนั่นเองครับทุกคนเป็นแชร์โพสต์บรรยากาศล่าสุดเนาะของสาวน้อยครับก็คือ2วันติดแล้วนะที่เยเวอร์แชร์เนี่ยนะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับแล้วก็ขอให้บอสโจนะครับก็พาเยเวอร์กลับมา <laughs> แล้วกันเนาะเพราะว่า FC ก็คือกระแสของเยเวอร์เนี่ยต้องบอกงี้ครับว่าเยเวอร์เนี่ยเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่ครับชาวเน็ตเนี่ยสนใจมากๆเลยครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับอาจจะด้วย character เนาะของแม่เวอร์ที่เป็นคนที่ ไม่ค่อยโซเชียลสักเท่าไหร่นะครับแบบว่าไม่ค่อยโพสต์โซเชียล มากเท่าไหร่จึงทำให้เวลาพี่ที่เยเวอร์สเตอร์รูดหรือแม่เวอร์เนี่ยนะครับได้มีการเคลื่อนไหวเนี่ยชาวเน็ตก็คือจะจับจ้องมากๆเลยนะครับก็อย่างโพสต์นี้ก็คือมี FC นั่นแหละนะครับก็แชทมาให้พี่อุ้มทางแฟนเพจเนาะบอกว่าแม่เวอร์เนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนไหวนะมีการแชร์โพสต์นะครับก็อยากให้แม่เวอร์กลับมานั่นเองนะครับสำหรับ FC ของแม่เวอร์นะครับ แม่เวอร์ก็มีการอัปเดตไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ครับทุกคนเนาะก็นานๆทีโพสต์นะครับสำหรับเป็นสไตล์ของแม่เวอร์นั่นแหละครับทุกคนก็อยากให้แม่เวอร์กลับมาเหมือนกันเนาะก็คือคิดถึงแฟนคลับหลายคนก็คิดถึงนะครับในบรรยากาศเก่าๆต่างๆที่แม่เวอร์เนี่ยได้ entertain คนดูที่หน้าเวทีครับต้องบอกงี้ว่าแม่เวอร์เป็นคนที่มีความสามารถนะครับ อุ้มขำนะที่เวลาที่แม่เวอร์เนี่ยเล่นตลกนะครับแล้วก็หัวเราะหนักมากครับเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็มีมุกอยู่ตลอดเวลาซึ่งแม่เวอร์เนี่ยพูดคำพูดธรรมดาก็ขำแล้วครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละเป็นคนที่ มีความสามารถแล้วก็หาตัวเขาเรียกว่าอะไรนะหาคนที่เป็นแบบนี้ได้ยากนะครับก็เป็นความสามารถพิเศษของแม่เวอร์เนาะคือมุกแม่เวอร์ไม่เคยแป๊กเลยพูดบนเวทีทีไรแล้วก็ขำตลอดนะครับเป็นมุกสดๆแล้วก็ไม่ซ้ำตลอดนะครับนะสำหรับแม่เวอร์แล้วก็อยากให้กลับมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะอยากให้มาแสดงนะสำหรับ FC หลายคนนะครับที่แคปมาฟ้องพี่อุ้มนะว่าแม่เวอร์เนี่ยมีการอัปเดตตรงนั้นตรงนี้แม่เวอร์โพสตรงนี้นะครับ FC แม่เวอร์ก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับในแฟนเพจเนาะหลายคนก็อยากให้แม่เวอร์กลับมานั่นเองครับ เนาะซึ่งแม่เวอร์ก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ชื่ออะไรแต่อย่างใดครับตอนนี้ก็ยังเป็นยายเวอร์เพชรบ้านแพงอยู่นั่นเองครับทุกคนเนาะหลายคนก็ลุ้นนะครับอยากให้บรรยากาศเก่าๆเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับทุกคนเนาะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่นะครับกับ ทางภายในวงเขานั่นเองครับทุกคนซึ่งอุ้มก็ไม่สามารถไปตัดสินได้ว่าแม่เวอร์จะกลับมาวันไหนหรืออะไรยังไงนะครับนี่ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงของผู้บริหารเนาะบอสโจซอนุชนั่นเองครับทุกคนที่จะ อะไรยังไงเดี๋ยวเขาก็คงจะมาแจ้งอีกทีนั่นเองครับแต่ว่าในหน้าที่ของสื่ออุ้มก็เอาความเคลื่อนไหวแล้วกันเนาะของแม่เวอร์นะครับดาราสาว <laughs> มาให้ทุกคนได้รับฟังกันแล้วกันนะครับเพราะว่าแม่เวอร์เนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอัปเดตโซเชียลเท่าไหร่แต่พอเวลาอัปเดตทีเนี่ยนะครับ FC แฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากๆจริงๆนะครับก็กระแสแม่เวอร์ก็แรงไม่มีแผ่วจริงๆนะครับก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอให้แม่เวอร์กลับมาเร็วๆแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่ายายเวอร์ตอนนี้ของแม่เวอร์เนี่ยก็ยังเป็นแม่เวอร์เพชรบ้านแพงอยู่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ